สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะ ตอนนี้ผมอยู่บนขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพเด่นชัยนะครับรถจอดสถานีชุมทางบ้านภาชีนะ นี่นะครับสถานีชุมทางบ้านภาชี ก็เป็นสถานีที่ กว้างใหญ่นะ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเส้นทางรถไฟที่ แยกเลี้ยวซ้ายไปสายเหนือ สถานีชุมทางบ้านภาชีเนี่ยก็เป็นสถานีชุมทางที่แยก ถ้าตรงไปก็จะเป็นสายอีสาน ส่วนถ้าแยกไปทางซ้ายก็จะเป็นสายเหนือนะ นี่ก็รถจากไอ้น้ำนะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็ชมบรรยากาศกันนะ สำหรับบริเวณทางด้านด้านหน้านี้นะครับก็จะมีพวกตึกแถวแล้วก็พวกตลาดร้านขายของต่างๆนะครับ นี่ด้านข้างก็มี ดอกไม้บานนะสวยงามครับนี่ตอนนี้รถก็เริ่มเบี่ยงมาทางซ้ายนะ ก็อย่างที่บอกนะถ้าทางตรงไปเนี่ยก็จะไปเส้นทางสายอีสาน ตอนนี้ก็ค่อยๆเลี้ยวซ้ายนะครับผมเข้าสู่เส้นทางสายเหนือ ก็เป็นจุดแยกนะจุดแยก สายอีสานนะถ้าตรงไปก็จะไปสระบุรีนะครับผม สระบุรีโคราช ส่วนถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ อาจจะไปลพบุรีนะนครสวรรค์พิจิตร ก็บรรยากาศสวยงามนะตอนนี้ด้านข้างก็มีพวกต้นหญ้าสีเขียวๆ เป็นบรรยากาศชนบทนะ ก็จะมีลักษณะเป็นโค้งนะครับผมโค้งเลี้ยวซ้าย ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันนะสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยมานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ